กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังอยู่เพื่อนบ่าวตายอีกคือเก่าเนาะน้องนาดเพิ่นกำลังกาเกียมพี่น้องเอ้ยสิกินหมูกระทะต่อ
สบายดีจ้าพี่น้อง
<coughs> สิกินหมูกระทะต่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นกาเกียมกับบ่าวตายคู่พะนางสองคู่เออคู่พะนางคู่หนึ่งไหมสองคู่สิเป็นไผเนาะ <laughs>
น้องผมเป็นคนวิวนี่
สนี่ก็ว่าผิดว่าถือพี่น้องเอ้ยคู่พะนางเพิ่น เพิ่นกำลังกะเกียม เฮ้ยเอาถ่านมาใส่ไพ่เด้อเฮ้ย มาเด้อจ้าทุกคน นี่ตอนนี้ก็ยังอยู่เพื่อนบ่าวตายอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเฮามางานวันเกิดบ่าวตายเนาะเฮาก็ มีผู้ใหญ่ใจดีนำหั้นแหละ
โอ้ทานพอเนาะ
เฮาก็ขอ ให้บ่าวตายและผู้ใหญ่ใจดีเนาะให้อยู่ดีมีแฮงเด้
สบายดีพี่น้อง
อ
มากินหมูกระทะกันพี่น้อง
พอน้องเบียวเนาะ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรือง
เบิ่งเบิ่ง
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด
อันเราเป่าอยู่เนาะเปิดไปยังเนาะ
้อ คิดวางสิ่งสิ่งใดก็คอยสมมุ่ง
บ่นี่ไอ้นี่เลย
ทานนี่นะ
มา่ปรารถนาทุกประการ
ไม่ใช่รถ มันลมพัดอยู่
มันจะบ่ได้มันบ่นะควันบ่เฮ้ย
เอาถ่านมาใส่ไหมมันจังฮ้อนแฮง
เออยังยัง
นี่เนาะน้องนัดเพิ่นกาเกียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้
เตรียมแต่คนเข้ามานั่งพอน้องลำมานั่งเลย
อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เรากำลังเริ่มเนาะ
นี่
ไม่ใช่ครับ
เมื่ออันสิกินหมูกระทะครอบครัวเพิ่นน่ะพี่น้อง
ไอ้กล่องไม่ใช่บิว ไม่ใช่
หมูกระทะกับไผเป็นคนหั่นคนยังเฮ้ย
อันนี้นะหั่นแน่แล้วก็ซื้อแบบวันสไลด์มานำ
โอ้ โอ้หมูสไลด์มา
หมูสไลด์
หมูสไลด์
นำเนาะ หมูสไลด์
สวัสดีพี่น้อง
กล้องเฮาก็บ่อยากปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้แม่น้องแพรเป็นคนมัก
โอ้แม่น้องเพแม่น้องเพเป็นคนมัก โอ้พอน้องบิวเอาถ่านมาใส่ไผ่พี่น้องเอ้ย เออสั่งสี่เลยทันใจเลย จวดจวด
มาเลยจังมาเลยจังอวยครับเด้อ
เนี่ย แมน ความสิทันใจเลยพี่น้องเลย จวดจัดมานั่งเลยจ้าทุกคน
ตัวนี้แม่เลยเนาะ ตัวนี้ตัวหน่อยวะ
หมูพักเพิ่นหมูก็เป็นกำซามเลยพี่น้อง หมูก็เป็นกำซามเส้นก็เป็นนั่นผู้พักมา เส้นกับประมาณสองสองกะเข่ง สองกะแตะน้อย ก็บ่ได้น้อยเติบเลยเนาะกะแตะกับบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้บ่าวตายเพิ่นมีแนวให้
เอิ้นเข้ามาเบิดไหนแล้วเอิ้นเข้ามาเอิ้นเข้ามา
เอาบัตรไข่บ่ได้มันบ่ เอาบัตรนี้เอาจับมาเทบัตรนี้จับมาเท
ตอนนี้ก็จัดเตรียมพร้อมแล้ว จัดเตรียมพร้อม
จับมาเทเลยค่ะ
ของพร้อมแต่ยังแต่คนยังบ่พร้อมเนาะ
คนยังบ่มาเลย
คนยังบ่พร้อมคนยังบ่มาพี่น้องเอ้ย
แมน
หมูยังก็มาไว้ทางนี้แหละ
น้ำสุกดีวะ
มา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 ทีมงานสร้างเฮา
นั่งท่า
เอามาไปเบิ่งน้ำซุปก่อนเด้อ
ทีมงานสร้างเพิ่นน่ะเขามานั่งถาแม่นเดี๋ยวมานั่งถาโลด
เอาตัวนี้เนาะครับ
อันมีถ้วยหรือยังเอาถ้วยมาใส่
จังไว้ เอาน้ำอันนี้ก็ได้นะ
ปะลุงเพิ่นกำลังเริ่ม
น้ำน้ำอันนี้
พากันเข้ามาเนาะ
น้ำมียังเฮ้ย
ใส่ขนอเด้
มากินปะลุง
ยาย
ยายก็มาแล้วปะลุง
กินอะไรกินอยู่
โพด บัดสินั่งสิเศร้าเนาะ เนี่ยนางเรา เนี่ยนางเราหลาย <coughs> มามายังเข้ามามาเลื่อนมาพี่เอาพักลงนะแม่ลูก
ปะลุงลุงลุงปะลุงตอนนี้
อืม
น้องวิวกำลัง
อืมเปิดกล้องเลยเด้อ
น้องวิวกำลังเอาผักลง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จังหน่อยรอสักครู่
เฮ้ยหลานจ้ะ
อ่าเขาลงมือเลย
เราดังๆลูกสบายดีป้าลุง
เด้ อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
นั่งดีนั่ง
ป้าชาวอุบลเนาะ
เฮ้ยไปลูก
ฝากเงินมาอยู่สองพันบาทให้เฮามาจัดการเนาะให้มาซื้อหมูกระทะเลี้ยงครอบครัวบ่าวตายในงานวันเกิดบ่าวตายเนาะ เงินอยู่สองพันบาทเฮาก็ซื้อเรียบร้อยแล้วเด้อหมูก็แพงแพง
อืมคงทางในมันสีเหลืองๆทุกกว่า
ไปซื้อกับบ่าวตายแล้วเขาตลาดก็ได้ ซื้อมาเรียบร้อยเฮ็ดหมูกระทะกำลังสิกินกันตอนนี้เนาะ
เอาคือคนทางหลาย
กำลังสิกินแซ่บๆ
นี่ก็คือมันยาว
เพิ่งสร้างนำ
โอ้ย
พอน้องล่ำแล้วก็เมียเพิ่นก็มาเนาะพี่น้อง
เรียกว่าหมักหนู เด้อ
คือนานโผดใช่ป่ะ
ตอนนี้กำลังสิกินเลยตอนนี้เนาะหลังจากเขาที่ว่าเฮาซอยกันเฮ็ดเนาะพี่น้อง
บิวต้องใช้เสียตัวตัวนี้แหละห้ามจะได้กินก่อน
หลังจากที่ว่าซอยกันเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดแล้วก็สิกินต่อ
ไปทางไปหาบ่ ไป
หลังจากกินนั่น
ก็เปิดไม่ได้ไหนล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะ หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วก็พากันกินต่ออีกเนาะ
เปิดไปเบิ่งมาได้เพลง
ว่า
เออ
อืม
จังหน่อยจังหน่อย
อันพอลงเดือนได้สั่ง
เมื่อ
เมื่ออะไร เมื่อไว
เอาพอถึงเดือนเมื่อเลย โอ้ยคือเมื่อไวแท้
แล้วแบบหาไปเอิ้นพอจ้ะ
ไปเอิ้นพ่อมาอีกเลยบักฮัม
เอิญพอจะมากินก่อน
มีมือเดียวนี่ได้ที่ได้กินฟรีน่ะ
มืออื่นให้เสียเงินได้บ่
<laughs> ตอนนี้พ่อใหญ่ใจดีเพิ่นกำลังเลี้ยงเฮานี่เนาะก็ต้องมากินนำกันครบหน้าครบตา
ครับสบายดีพี่น้องครับสวัสดีเบอร์สปูดคนเด้อคนคน
กินผู้เดียวผู้หนึ่งก็บ่แซ่บ
นี่
สบายดี
สบายดีป้าลุง
ลูกสาวไปตาแพงเนาะสั่งน่ะเนาะพ่อน้องล่ำน่ะ
เออเดียวแล้ว
เอ
กำลังตี
อ
กำลังตีบุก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 หนึ่งเลย เตรียมตัวโลดเอา
ป้าลุงสบายดีป้าลุง
ซื้อหนึ่งบ่
ลุงเอ้ย
ฝากเป็นสามเราเสียงเลยป้าลุง
เดี๋ยวสิยานกันนะ
หมึกเอาหมึก
โอ้ยจอกนะนะหาแม่นะ
กระเบกมันแหละ
เพิ่นกำลังสิลงมือป้าลุง เพราะว่าปิ้งบ่ทันได้สุก
กำลังลงมือย่างแซ่บๆเลยตอนนี้ ความแซ่บความนัวเข้ามาพ่อน้องบิวเข้ามาเข้ามา
เอา
เอามาเด้อ
อ๋อ
กำลัง
ต้อง
กำลังดังไฟต้มน้ำซุปยอดเลย
พี่พี่มานั่งทางนี้ก็ได้เลียนๆมาเด้อ
หมูต้มก็ได้นะ
พอน้องล่ำเลียนเลียนมาเอ้ยเลียนเลียนเข้ามาพี่
มามามา มาพี่มาพี่
สงสัยเหมือนไผกะย่านซะนี่แน่ๆเลย
มาเลยแม่
กำลังเริ่มปวดตีนหมู
โอ้หัวยังหลอกใช่ไหมคือบ่ยากเนาะ
นี่มานั่งทางนี้ก็ได้บ่ต้องกันแย่กันดอก
มาได้ไหม
อ่า
นั่งทางนั้นก็นั่งว่าแต่อันน่ะ
จานดิบวงดิเอาเด้อเบิ่งเบิ่ง
แม่น
พอแล้วบ่จานมา
นี่เด้นี่
เออเลียนๆกันเข้ามา
เด็ด
ผู้ใดอยากกินจุ่มผู้ใดอยากกินดาบ
แม่น ไป
เดียว
เอ
ไอ้ครู
อ
เอาตัวนี้บอก
สิกินทางไหนดี
นั่งถือที่ถือทางแล้วแหละ
อืม
นั่งถือที่ถือทางแล้วแหละ
หอมกุ้มโลดอุ้ยหนึ่งเลย
บ่าวตายเพิ่นบ่มักกันอันนี้บ่เพิ่นไปกินตัวนั้นบ่
ลงไปเออกำลังอ้อนเนาะ
อืมอันนั้นเป็นจุ่มเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้บ่แม่นจุ่มย่างย่างเอา
ใส่หม้อไฟฟ้าเลย
เช็ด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 แล้ว ตักเด้อ
บ่าวตายเพิ่นจุ่ม
เดี๋ยวเด้อ
หม้อไฟฟ้าเลยพี่น้องพวก
ตอนนี้มันก็กินได้นะพอน้องบิวเอา
มีทั้งจุ่มมีทั้งดาดเลย
เออ
มีทั้งย่างเนื้อเลย
มาพักก่อนกินแล้วก่อน
เบิ่งเบิ่งเอาเอาตอนน้อยๆพอน้องบิวก่อน
น่า
แพงกันอีกแล้ว
แย่งกันอีกมันจะใหม่
มันมาแล้วหนึ่งเลยบลกปุ๊บปุ๊บ
เดี๋ยวกินได้
ปุ๊บ
อ่า
นั่นนะแม่เออแม่อันนั้นแม่โตเด้
ปุ๊บเลย จะไหนกินมานะ
อะไร
มาเด้อมาเด้อ
มานะ
มาจิ้มบ่
ใครสิกินทางใดเด้
บ่เห็น จะไปไหน
กำลังลงมือแล้วป้าลุงตอนนี้
แต่อย่าเรา เรากินเพออิ่มแล้วแหละ
สงสัย
กำลังสวดสวดเลยตอนนี้เนาะ
แน่เลยแหละ ตัวนั้นยังรออยู่นะมาได้ไหม
ย่างเมื่อผากเราก็ได้ ใครสิกินน้ำมันมันบ่ โอ้น้ำมันคือใหม่
ใส่น้ำมันหลายๆโลดมันไฟแห้ง
มันกรอบแล้ว ปลาเด้อมาได้ไหมไม่กินจะประทันเลยได้นี่ ใหม่น้ำเลยได้
ถ้าแม่เพิ่นนั่งเบิ่งบัดนี้ สงสัยเพิ่นยังอิ่มอยู่
โอ้ยตัวนี้ใหม่
สบายดีพี่น้อง
สงสัยเพิ่นยังอิ่มอยู่เพิ่นนั่งเบิ่ง
นั่งเบิ่งก็เจ้าตีนตีนบ่เป็นจากนั่งเบิ่ง
อ่า
มัน มันเตาเนาะมันมันบ่เป็นกระทะเนาะ
ยายก็คีบไม่ถูกก็บ่เป็น
มันเต็ม มันเต็มหมอของเรา
ให้นางบิวคีบให้
จักสิเฮ็ดได้เอาแต่ให้อันให้พวกร้านคีบให้
นางบิวย่างให้ อันใช้นางแพร่เด้
นอนแล้ว
เอิ้นลูกมาหน่อยแม่ลอย
ย่างมาให้ ย่างมาให้เล่าก่อนนะ
อีเพอแล้ว
เอิ้นน้องลูกขึ้นมาหน่อยแม่ มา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 
มามา
เข้าไปเข้าไป
มาไหม
เด้อแม่น้องแก้มบุ๋มมาเด้อ
กินกินกินโอ้ยจะตาแซ่บซะนี่เมาอย่างใหญ่เลยเพราะว่า
เมาแล้วกิน
เข้าไปเลยเข้าไปเลย กินกินกิน
มันเต็มหมอ
เอาแม่ลูก
กินเอาเฮา
ผู้บ่าวน้อยกายทาง
เออโอ้ยมันเหี่ยนะนี่
เออเฮาถ่าให้รอให้หมอฮ้อนนะจังสิมากินเนาะ
มันเหี่ยนะ
เอ็นบ่แม่น
แม่น
อะไร
ลูกสาวเพิ่นก็เป็นตากล้องให้
สวัสดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ น้องกิกกี้บ่แม่นนื้อน้ำลายหยอกๆอยู่บ่หา
จะได้
กลับมาแล้วแม่ร้อย
น้ำมันมัน
เอาแม่เป็นเองมา
เอาอันน้ำมันคือเหี่ย
เอ้ย
นี่
ไม่
มันดันเต็ม
แล้วบัด
มานี่
อ้าวทางลุ่มเขาจะบอกกินบ่
อาตักให้ก็ได้
บ่
เอิ้นเขาเจ้าแล้วนะเขาเจ้าคือบ่ขึ้นมาบ่
สงสัยยังอิ่มเนาะ
เฮินน่ะ
ยังหลุ่มเพอเบิ่ง
เอาเอาเอา
อืม เขานั่งเต่าอะเด้ตาย
อืม
นอนอยู่พวกเอิ้นมา
คือบ่ห้องมา
ไปเอิ้นมาแน่เขานั่งเต่านะ
บอกกิน
นั่งแล้วนะ
มามาเอาอันจานได้มันละเอามาทางที่แน่
อืม
พอพอแล้วพอแล้ว
มาให้แกบุ้มแน่อันนึง
นี่เด้นี่เอา
เออ
โอ้ยอย่ามานะแม่น้องแกบุ้มนางอิ่มอยู่นี่
น้องแกบุ้มพยังอิ่มพอนะ
วันเกิดบ่าวต่ายก็บ่ได้มีพิเศษพิโซหยังดอกพี่น้องเอ้ย
เอากะยัง ยังรู้สึกว่า
บ่ได้ผูกแขนผูกคอดอก
แมน
แม
ว่าติมีแต่
่ น
ยังแน่
กินอย่างเดียว
บ่ได้มี คันคันว่าสิซื้อเค้กมาเป่าวันเกิดเพิ่นก็ เห็นกันหลายๆคนคือสิบ่
เป็นเฒ่าเลยพี่น้องบ่ต้องเป่าดอกเค้กแล้วกินอัน
แม่นั่น เฒ่าเฒ่าแล้วว่าซั่น
เอา
เฒ่าแล้ว
<laughs> อายุบ่าวต่ายตอนนี้ก็คือครบ อันเท่าใด ยี่สิบหกปีเนาะยี่สิบหกปีเด้อพี่น้องยี่สิบหกปีเต็มเลย
น้องนิ่งมาพี่ก็ได้
มาแม่นี่มาพี่
และเฒ่าแม่เพิ่นว่าเฒ่าแล้วบ่ต้องเป่าเค้กก็อย่า เค้กก็คันสิซื้อมาก้อนหนึ่งก็คือสิบ่คู่แขวกันกินพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยอุ้ยเอาแบบหมูกระทะดีกว่าเนาะแต่สิได้กินนำกันหลายๆคน ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะส่ำนี้ก็มีความสุขแล้ว
มามานี่มาพี่
อีนิ่งมาพี่เอ้ย
เนาะ
น้ำมันหนึ่งเลย
อัน
บ่ตาย
มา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 
พอใจอยู่บ่ส่ำนี้น่ะบ่ได้เค้กน่ะ
โอ้ยพอใจแล้ว
บ่พอใจก็ให้เราไปนั่งให้โลด
ฮะ <laughs>
มาเอาเอากระตามมาเอาเนี่ยเอา
ของขวัญพิเศษเนาะพี่น้องบ่จำเป็นต้องวันเกิดหรือวันหยังสำคัญใดๆเนาะแบบให้วันใดก็ได้เนาะ
นี่ นี่ตักจะนี่อันนี้ก็แม่ตัก
อย่าเพิ่ง
บ่แม่นแต่ว่าวันเกิด
กิน
น้องนัด
แต่วันนี้ก็คือว่า ทำหน้าที่ก็คือแบบมาร่วมวันเกิดเพิ่น แล้วก็มาแสดงความยินดีดีใจนำเนาะพี่น้อง
รอวันเกิดแม่น้องแกมบุ๋มเด้อน้องนัดเด้อเดือนหก
บ่ตาย ดีใจนำเด้อที่ได้เฒ่าไปอีกปีหนึ่ง <laughs> คือครบยี่สิบหกปีเต็มเนาะพี่น้อง
ยี่สิบหกปีเต็ม
จิ้มบ่ จิ้มตา
ยี่สิบหกปีเต็ม
ทางไหนเลย
คนเฮาก็เริ่มแก่เริ่ม
แล้วนะ
นี่มีแบ่งเอาน้องนันน้องแกบุน้องกิกกี้ก็ได้เมื่อ
เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยจักหน่อยก็ฮอด เลขสามแล้วเนาะสามศูนย์แล้วก็ <laughs> มีเกยัง
เอา เอา
อย่าพูดเลย
สามศูนย์แล้วก็คือว่า
แต่แต่
ไม่อยาก
แต่แบบมัน
เออผู้บ่าว
จริงๆเลย
ท้องไทยไทยเกิดการประจันก็
แก่แล้ว
แม่น
ไปออกกันคือกัน
เราผู้บ่าวเฒ่าแล้ว
เอาแล้วหลาย
เออเออเออเอา
ได้ ยังอีกสี่ปีกับสามสิบเขาว่าผู้บ่าวเฒ่าได้บัดนี้
กินได้ไหม เดี๋ยวกิน
เป็นอะไรแซ่บนะ
กินเยอะ
เอากระยามาดอกพี่น้องเลยแบบว่าเกิดมาหาคนทำก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายพี่น้องเลย
แม่
เรื่องข่าวก็เป็นเรื่องธรรมดา
น มีเหตุผลใด
อ้ายมากคำว่า อ้ายมีเหตุผล
อ่า
การเผาก็คือแค่ว่าตัวเลขซื่อๆเลยพี่น้อง
เฮ้ยว่าว่าเขาดูลายของดิวกับแบบนี้ตื่นอยู่ได้
เออ เออ
ข่าวเลยนะ เอาสุกกับน้องวิว
มันกัดโลดได้เจ้า
ไปไป
น้องบิวก็ยิ้มเป้ยเป้ยอยู่ได้น้องบิวก็ได้
กินแล้วโน่
เดี๋ยวเอ้ยเจ้าอยากกินอะไรเด้อร้อยน้ำมันน่ะร้อย
นี่มา มา
อันเฮ็ดเนี่ยมันสุกแล้วนะพระเจ้าเฮ็ด
น้องวิวมักเฮ็ด
เฮ้ยอันนี้มันคือบุโผดวะ
เบิ่งคักแล้วแต่ละคนเนี่ยคือสิแบบว่าข้างย่านนำแน่นะ
ตัวนี้มันเป็นตัวซะ
กินให้เต็มที่เด้อมื้ออื่นว่าท้องว่างเด้อ
ตัวโผดก็
อ่า
ก็มันโผดมันคือโผด
เอาเฮ็ดมาลงอีกพอน้องวิว
บิว
แห้งเลย
ท้องแตกดีกว่าของเรือได้เลย
กินให้มันอิ่มไปเลย
นี่เนี่ยมาลงมา
กำลังเข้าที่เข้าทางพี่น้องเอ้ย
อืมเราเปิด มันเป็นทางแหง
ยังไงหน่อย
โอ้ยโอย
กำลังเข้าที่เข้าทางเลยตอนนี้
ขนาดยังแปลงมาเท่าแล้วเหมาะ
กินแล้ว รอบใหม่
โอ้รอบใหม่
อืม
เอากินก็แบบใหญ่ๆเลยเอากิน
เอาเอาลงเอาลงตัวน้อย
กินอะไรลูกล่ะ
ลงลวกแล้ว
บ่กินบ่ลูก
สุเพิ่นบ่กินบ่เผอทางตารางเนาะ
เป็นเป็น
น้ำลังมันลูกอ่อนต้องกินน้ำลังพี่น้องเอ้ย
อ๋อเพิ่นกินน้ำลังเนาะ
โอ้ยเฮาก็คาแต่อวยโตไปหันไปนี่ก็
แม่ลูกอ่อนย่างลูกต้องกินน้ำหลัง
ไม่
ลืมเบิ่งกล้อง
ย่างไว้ก่อนนะ
พี่หนุ่ม
เจ้าของ
อย่าประกัดแขนเลย
อ่า
อย่าประกัดแขนไปเลย
อ่า
บ่ว่าดอกสิเห็นแขนเป็นตอนหมูเบิด
เขาก็
น้องผ้าละแม่น้องอันน้องอันแพ้อันแพ้วแต่ว่า
ตอนนี้เอ้ย
เราตื่นแล้ววะ
อันนี้
เออ
กินแล้วก็จะลงเนาะเฮ้ย
นางน้ำจิ้มก็จักเป็นอะไรเด้อน้ำจิ้มก็เด้อ
กินแล้วก็จะลงน่ะ
อยากส่งไปหน่อยหนึ่งบ่จักเนาะ
ลงหน้าลงหลังเนาะ
แต่ว่าเห็นนั่น
แม่น
เห็นบักนาวลายหั้นนะก็เลยสะอ่อนบีบใส่บีบใส่
ใครเป็นคนเห็นน้ำจิ้มคะ
พอน้องบิวก็สิพอน้องเบาซะ
<laughs> เฮาเฮามาแปลงอีกหน่อยหนึ่ง
น้องหนาดบ่
<laughs> แม่น
อุ้ยสัมพ่อแต่ไม่แต่แน่แซ่บๆจ้า
อืม แล้วก็โอ้ยมาลวกน้ำร้อนข้างแน่เด้อนะเด้อน้ำจิ้มนะลวกน้ำร้อนใหม่ได้นะ
บ่
เอาน้ำร้อนใส่อีก
ว่าน้องลิงคือ
น้องลิงน่ะคืออยู่ไกลหมู่ทว่าน้องลิงนี่บ่
คืองานแต่ว่าน้องลิงเขาคืองาน
เออ
กูกินเป็น
โอ้ยเฮาเลยถ่ายแต่เฮิงเฮาก็บ่เห็นน้องลิงเนาะมาลิอยู่ข้างซะนี่นี่เอง
โอ้ยสลิงต้องอยู่กับทัศนีค่ะ
อ่า สุขสันต์วันเกิดเด้อบ่าวตายเด้อขออายุมั่นขวัญยืน
ยุดไว้
ขี่รถก็อย่าล้มดูหลาย
ยุดไว้ก่อนนะ
กฎใหม่
บ่ให้มีเคราะห์มีเข็ญให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อ
ต้องใช้เป็นหูหล่อนหนาอยู่
อื
แต่ว่าเจ็บท้องเนาะ
ม
แต่จะมีการกินอยู่ทางนี้
เจ็บท้องจริงบ่เนาะกิ๊กกี้นี่เนาะ
คันหมูกระทะนี่เพิ่นสิกินจนตายเพิ่นว่าแตะก่อน
อ่าอันนั้นแหละเปิดนั่นแหละ
เพิ่นมากเพิ่นมาก
เพิ่นมักสุดใจเพิ่น
อ่ะปะปะ
ลืม
เอาเพิ่นมันกินหมูกระทะเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่
เอา
เปิดใจ
นปั๊บบังเอิญเพิ่นเจ็บท้องเนาะ
ที่ไก่เนี่ย
เป็นยังไงโอ้ผลออกเลยเนาะ
ลมปากเพิ่นมีพอดีเลย
อันนี้ก็คือแบบว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นอยู่ทางอุบลราชธานี
ใส่หลายๆโหลดยามันหมด
เพิ่น
บ่ต้องเล่นเลยค่ะ
ฝากเงินมาให้ฉลองวันเกิดบ่าวตาย น้องนัดก็บ่มีของขวัญอิหยังให้ดอกพี่น้องเอ้ยนอกจากการ
บ่ต้องเล่นแล้วไปแล้วคือบ่มา
ซื้อหมูมา สู่ครอบครัวเพิ่นกินเนาะในวันเกิดเพิ่นเนาะส่ำนี้ก็มีความสุขหลายแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ต้อง ของขวัญพิเศษอิหยังมากมายเนาะ
จะเอาลง
แต่สำหรับเฮาคือกันเฮาก็ส่ำนี้เฮาก็ดีใจนะพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นวันเกิดเฮาก็เนาะ
ใส่หลายๆ
แต่เฮาก็บ่เคยจัดดอกวันเกิดตัวเองก็ได้
บ่เคยจัดพอแต่เกิด พอแต่เกิดยังบ่ฮู้ซ้ำวันเกิด
ฮู้แต่ฮู้แต่มื้อเกิดเนาะ
แม่น
เอาน้องบิวอ่ะ
บ่าวตายเพิ่นก็ยี่สิบหกปีเด้อพี่น้อง
มาเอาพักนะ
พัง
ยี่สิบหก
มากิน
เบิ่ง
ปีเต็มเลย
ผักบ่
ยี่สิบหกปี
ยังไงพอรู้
น้องแม่น้องแก้มบุ๋มก็เกิดเดือนหกพังเบิ่งคันน้องนัดจัด <laughs> เฮาลิ้นว่าหัวเด้อพี่น้องเด้อ
สิจัดแต่ไม่คลอดแล้วฮะ
บางคนก็อ้วน
จัดก็ต้องซื้อหมูกระทะกินเองได้เฮ้ยคันจัดนะ
บ่หยอกแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย
โอ้ อดแห้งแล้วบัดนี้กินไหมหนุ่ม
บ่หยอกแม่น้องแก้มบุ๋ม เอาเกิดเดือนเดียวกับน้องแก้มบุ๋มเลยเนาะ
แม่น
ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาบ่าวตายและก็พร้อมครอบครัว
เดือนหก
แล้วก็พร้อมทีมงานวัสุภูสุคนพี่น้องพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณขอบคุณขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี ให้มีความสุขกายสบายใจหาเงินหาคำก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือมาให้ได้เงินพันล้านเด้อ
สาธุ
ให้เป็นเศรษฐีทุกตัวหน้าเด้อสาธุ
ออกจากบ้านให้เป็นลมคุ้มคำแล้วให้แต่คำ
ขอขอบคุณขอบคุณ
เสนออายุตัวเองแน่เพิ่นว่าจักเท่าใดจักปี
คุ้มเงินเลย
อืมอายุบ่ตายคือว่าครบรอบ ตอนนี้ก็ก้าวเข้ายี่สิบหกพี่น้องเอ้ย
ยี่สิบหกปีเต็ม
แม่นแหละ
เก้าเข่าบ่เศร้าหาปีเต็มอย่างค่ะเศร้าหก
แม่นแหละ
เศร้าหาปีเต็มอย่างค่ะเศร้าหกยังบ่ได้ถึงเศร้าหกเต็ม
ตอนนี้สิบหกปีพี่น้องเอ้ย
เอาบ่ถึงสิบหกคือสิมาจัดวันเกิดมันก็ต้องสิบหกเต็มแต่ว่าจังจัด เออ
เศร้าหกบ่
ตอนนี้เอ้ยยังเมื่อยเด้
เศร้าหก
คันสิบห้าปลายๆน่ะผมมีวันเกิดไผดอกไปสิว่าไปครึ่งปีแล้วจัดวันเกิดน่ะเนาะพ่อน้องบิว
ตอนนี้ตอนนี้คือว่าอยากเข้าสิบหกพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำจิ้มมาใส่สิ
ตอนนี้คือว่าสิบหกปีพี่น้องเอ้ย
แล้วขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเด้อพี่น้องพี่น้องที่ติดตามเลยก็ให้กำลังใจบ่าวตายมาตลอดพี่น้องเอ้ย
เอาลูกละ
ก็ขอให้มันมาเฮงๆกันเบิร์ดสุภูสุคนเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
บ่แล้วเจ้าไปอยากกินแต่พักให้ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นไปอยากพัก
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อพี่น้องเด้อ
เออเร่งไงแขก
สาธุ
ลูกสาวลูกสาวมันมักจะตอดบ่
ลูกสาวเพิ่นมักแต่
ไปลูก
ซิมดูซิมดูจ้ะ
วิ่งกับวิ่งแข่งรถอยู่
เป็นอะไรล่ะ
พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง สาวชะนีป่าแหน่เด้อป้าลุงเอ้ย
สบายดี
สบายดีปะลุง
ไปดีพี่น้อง
ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าหลายๆเด้อ ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดสบายดี